ค่ะทีนี้กลับมาเรื่องราวต่อไปของระบบของแม่น้ำในแผ่นดิน ในประเทศไทยจะมีพื้นที่หนึ่งที่เป็นมีพื้นที่ที่มีความสำคัญมากสำหรับทางการประมงคือพื้นที่อ่างเก็บน้ำพื้นที่อ่างเก็บน้ำเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราจัดสร้างขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์ที่หลากหลาย แต่อย่างน้อยเราต้องรู้ว่าถ้าทางการประมงแล้วในอ่างเก็บน้ำมีน้ำแน่นอน อาจจะไม่ใช่ตอนนี้นะคะ คือปกติก็จะมีน้ำโครงสร้างทั่วไปของอ่างเก็บน้ำที่เราเห็นก็คือว่ามันจะมีต้นทางรับน้ำเข้ามา แล้วก็พาน้ำมาสู่ตรงกลาง แนวเปลี่ยน และก็ตอนล่างของอ่างเก็บน้ำซึ่งในแต่ละระบบมันจะมีความใสของน้ำแตกต่างกันไป โดยทั่วไปต้นทางก็จะขุ่นๆมานี่แหละ แล้วก็จะมาค่อยๆผสมกับตัวอ่างเดิม แล้วก็พอตอนล่างสุดส่วนใหญ่แล้วน้ำก็จะใสแล้วก็จะนิ่งกว่า นั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยหลักๆแล้วนะถามว่าอะไรคือปัญหาในพื้นที่อ่างเก็บน้ำเบื้องต้นคือต้นทาง น้ำที่เข้ามาจากต้นทาง คือเป็นน้ำที่แน่นอนคือถ้าฝนชะลงมาแถวๆนั้นมีการใช้ยาฆ่าหญ้า อย่างถ้าเรามีภาพปรากฏเนี่ยรอบๆเนี่ยมีการปลูกอ้อย รอบๆบริเวณปลูกอ้อยใช้ยาฆ่าหญ้าหมด ฝนที่ชะลงมาน้ำที่ลงไปในนั้นน่ะก็เป็นน้ำที่เปี่ยมด้วยสารเคมีนะคะ สารพิษต่างๆ อาจจะเป็นยาฆ่าหญ้า หรือถ้ามีการทำนาทำแปลงต่างๆ อาจจะมียาฆ่าปลาในนา ยาฆ่าหอยเชอรี่นะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่รอบๆของพื้นที่อ่างเก็บน้ำแล้วน้ำนี่ก็จะไหลรวมกันมาลงไปในพื้นที่ สิ่งที่เราอาจจะวัดไม่ได้โดยตรงนะคะ แต่ถ้าถ้าเป็นเกษตรกรหรือเป็นชาวบ้านเขาจะรู้เลยว่า ถ้าเขาไปหาปลาหรือไปแช่น้ำในช่วงที่มีน้ำใหม่ๆไหลเข้ามาเนี่ยคันทันทีเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นผื่นหรือว่ามีการแพ้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราอาจจะยังโชคดีที่อ่างเก็บน้ำเราโดยรอบเนี่ยยังค่อนข้างที่จะมีความหลากหลาย การใช้พื้นที่ที่ชิดขอบฝั่งเพื่อโดยการใช้สารพิษสารเคมีเนี่ยยังไม่ได้มีมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่ได้มีระดับของอันตรายที่ที่เกินระดับอันตรายที่มีรายงาน ยกเว้นแค่บางช่วงฤดูกาลนะคะ แต่สำหรับอ่างเก็บน้ำโดยทั่วไปสิ่งที่เราเห็นความเป็นการใช้ประโยชน์ทางการประมง สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่า ทรัพยากรปลาในพื้นที่อ่างเก็บน้ำจำเป็นต้องมีการเติมหรือการกระตุ้นโดยการให้น้ำใหม่ไหลเข้ามา เพราะว่าปลาหลายๆกลุ่มต้องการน้ำใหม่เพื่อที่จะ เกิดการพัฒนาการของระบบสืบพันธุ์เดินทางขึ้นไป อย่างในภาคพื้นที่นี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นทางการไหลของต้นทางของแม่น้ำพองลงมาสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เราจะเห็นว่าเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางที่สำคัญมาก แล้วก็จะมีปลาหลายๆกลุ่มที่เป็นปลาที่เขาเรียกว่าปลาที่เดินทาง long migratory fish เนี่ยนะมันก็จะเดินทางขึ้นมา เพื่อมีการผสมพันธุ์วางไข่ ปัจจุบันสิ่งที่เราเป็นปัญหาที่เราพบชัดเจนก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าในพื้นที่ที่มีทางต้นน้ำไหลลงมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีความระดับน้ำที่ตอนนี้นะคะเจอปัญหาภัยแล้งก็คือระดับน้ำแห้งและก็ลดลงมากนะเพราะฉะนั้น การทำประมงในช่วงที่ปลาเดินทางเข้ามาและเป็นหนึ่งในปัจจัยหนึ่งที่จะเป็นถือว่าเป็นปัญหาในสำหรับของการดูแลทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องสนใจก็คือว่าในพื้นที่หลายๆพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำมีการใช้ประโยชน์ในเรื่องของการแปรรูปสัตว์น้ำนะแล้วก็มีการทิ้งลักษณะของหัวปลา ไส้ปลาหรือการตัดส่วนต่างๆของปลาหรือการทำกิจกรรมการแปรรูปสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งซึ่งอันนี้ก็จะเป็น สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดการที่พื้นที่บริเวณนั้นน่ะเกิดการหมักหมมเน่าเสียมันอาจจะเป็นเพียงจุดเล็กๆนะคะแต่ดินบริเวณนั้นพอเราทำต่อไปเป็นฤดูกาลทุกวันมีการรับปลาเข้ามามีการแปรรูปต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่พึงระวังแหล่งน้ำข้างๆบ้านเราตรงนั้นน่ะมันก็จะเริ่มเป็นดินที่มีกลิ่นดำขึ้นเหม็นขึ้นนะคะมีขยะเกิดขึ้นแล้วก็จะมีกองซากของซากเน่าของสิ่งมีชีวิตตายลงมากมายหลังจากนั้นก็อาจจะมีกอต้นไม้ขึ้นซึ่งทำให้พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่สะสมตะกอนแล้วเกิดปัญหาต่อระบบหน้าดินนะคะพื้นที่นั้นนับเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่สิ่งมีชีวิตทางน้ำขนาดเล็กเนี่ยไม่ชอบแน่นอนเพราะว่าจะมีออกซิเจนที่ต่ำลงนะคะในบริเวณนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการใช้ประโยชน์อีกด้านหนึ่งถ้าเป็นในเรื่องของการมองในเรื่องของการระบบของการจัดการน้ำพอดีอ่างเก็บน้ำจะเป็นพื้นที่ที่เรารู้ว่าเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องของกรมชลประทานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะในการผลิตเอาน้ำนั้นมาผลิตกระแสไฟฟ้าหรือการใช้มวลน้ำเพื่อการส่งต่อไปเพื่อการชลประทานซึ่งจริงๆแล้วการชลประทานเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายแทบจะหลักของประเทศไทยนะคะในการพัฒนาสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นมาเพื่อการเกษตรและหลายๆอ่างเก็บน้ำซึ่งน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศมีการใช้แบบนั้นเพราะฉะนั้น ตอนนี้ในการที่เราจะต้องระบายน้ำในช่วงที่ไม่ว่าน้ำน้อยหรือน้ำมากก็ต้องระบายน้ำออกเนี่ยนะคะการระบายน้ำที่เราอาจจะยังไม่สามารถประสานให้เข้าใจกับช่วงนั้นแต่อาจจะเป็นช่วงที่ลูกปลากำลังต้องการเข้าไปหาแหล่งเพาะพันธุ์วางไข่ตามพื้นที่ชายฝั่งแต่น้ำอ่ะ มันถูกระบายออกแล้วเพราะฉะนั้นลูกปลาที่เกิดก็อาจจะไหลรวมลงตรงตามไปร่องน้ำแล้วก็ไหลออกไปเป็นเหยื่อให้ปลาผู้ล่าขนาดใหญ่ๆหรืออาจจะลงไปในระบบนิเวศที่เขาไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตอยู่ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเป็นลักษณะของการช่วงของรอยต่อระหว่างความรู้ที่เราต้องพยายามประสานเชื่อมโยงในการจัดการต่อไปนะคะอ่างเก็บน้ำอีกหลายๆแห่งที่เราเคยผ่านประสบการณ์มาในบางที่เราจะมีปัญหาเรื่องของอย่างเช่นภาพนี้ก็จะเป็นภาพของ ลักษณะของการท่วมของน้ำนะคะคือนอกจากภัยแล้งเราก็มีการท่วมของน้ำเหมือนกันนะคะการท่วมของน้ำโดยส่วนใหญ่ ในเชิงของทรัพยากรประมงนะคะเป็นสิ่งเชิงบวกเพราะเราจะทำให้เราได้กระจายพื้นที่หากินพื้นที่วางไข่ออกไปกระจายขึ้นมากเลยนะคะแต่ว่าในเชิงลบในบางพื้นที่คือการท่วมหลากในบางพื้นที่ที่ไปค้างอยู่กับบนตอข้าวหรือนาข้าวที่ยังยังไม่ได้เกี่ยวสมบูรณ์หรือว่ายังเป็นพันไม้ที่เพิ่งลงไปแล้วก็เอาเก็บเกี่ยวไม่ทันนะคะพื้นที่บริเวณนั้นก็จะเกิดการเน่า แล้วก็ถ้าคงค้างอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือน พื้นที่บริเวณนั้นก็จะขาดออกซิเจนนะคะ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็จะส่งผลให้เกิดการอพยพเคลื่อนย้ายตัวของประชากรของสัตว์น้ำขึ้นไปหรือหนีออกมาจากบริเวณที่เป็นแหล่งอันตรายเหล่านั้น เพราะฉะนั้นการท่วมหลากของน้ำมันก็จะสามารถ จะต้องคิดถึงการบริหารจัดการในอนาคตว่าเราจะสามารถค่อยๆผ่อนลงให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ในส่วนของอ่างเก็บน้ำในภาพรวมของพื้นที่อ่างเก็บน้ำในที่เราพูดถึงนี้มันจะมีทั้งเรื่องของสภาวะทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ กับการจัดการโดยมนุษย์ ซึ่งอันนี้เราก็จะต้องเรียนรู้ต่อไป และเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ว่าระบบนิเวศอ่างเก็บน้ำเนี่ยมีจุดอ่อน จุดแข็ง จุดเด่น และก็ความสำคัญที่จะสามารถผลิตทรัพยากรประมงให้พื้นที่ในแผ่นดินของเราได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ